สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับพบกับผมสุทธิพงษ์จุลเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชนนะครับ วันนี้ก็เป็นห่วงเวลาที่อากาศร้อน ลมพายุร้อน ใกล้จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็เพราะว่าเรากำลังจะสิ้น เมษาเข้าสู่ต้นเดือนพฤษภานะครับก็โดยหลักการก็อากาศจะเริ่มคลายตัวลงจากความเย็นความร้อนกราบขออภัยนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับสิ่งหนึ่งที่ต้องถือโอกาสนี้กราบเรียน ย้ำเตือนก็คือว่า แม้ว่าฤดูร้อนกำลังจะพัดผ่านไปนั้นแต่พยันตรายที่จะมีต่อบุตรหลานของท่านก็กำลังคืบคลานเข้ามาอีกแล้ว คือ ช่วงของปลายร้อนต้นฝนนะครับ ไข้ เลือดออก จากยุงลายนะครับก็กำลังจะมา ก็เป็นวงจรของธรรมชาตินะครับปีหนึ่ง ไข้ การระบาดของไข้เลือดออกเนี่ยก็จะช่วงพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับช่วง 2-3 เดือนแรกของหน้าฝน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบเรียน ย้ำเตือนนะครับ หลักการดูแลที่พวกเรารู้กันมาตั้งแต่ต้นก็คือว่า เรื่องของภาชนะสิ่งของแตกหักเหลือใช้ ที่มันจะเป็นที่ขังของน้ำได้นะครับแอ่งเอิงที่อยู่รอบๆบ้านโตกราทั้งหลายก็ช่วยกัน ซ่อมช่วยกันกลบเกลี่ยนะครับอย่าให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย แล้วก็ในขณะเดียวกันเดี๋ยว สักช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับเราก็จะแคมเปญ รณรงค์กันอย่างเข้มข้นเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างไรก็ดีก็สำหรับแฟนรายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับก็ฝากช่วยกันดูแลอย่าให้บุตรหลานเราต้อง เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากไข้เลือดออก เราสามารถป้องกันได้ครับด้วยการ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเสียให้สิ้นนะครับ ครับแล้วก็ที่ อยากจะกราบเรียนก็คือว่าในห้วงสัปดาห์นี้นะครับเราก็โชคดีได้รับ ความอนุเคราะห์ ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารการศึกษา จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับท่านจะมาเยี่ยมบ้านเราในวันที่ 29 เมษายน นะครับก็มาช่วงเช้าที่โรงเรียนหนองแซงวิทยาเพื่อมา ดู การเรียนการสอนโรงเรียนหนองแซงวิทยาโรงเรียนหนองแซงวิทยาเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอหนองแซงเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับแต่ว่าผู้บริหารและก็คณาจารย์เขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และก็สามารถประสานความร่วมไม้ร่วมมือจากชุมชนในการจัดการการศึกษาของโรงเรียน ให้ ได้ผลดี โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรสารคมนะครับก็คงได้ยินชื่อกันบ่อยๆท่านเป็น Super S ทีมของผมเองนะครับคือที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้สอนเฉพาะเด็กในเรื่องของตำราเรียน เขาให้เด็ก ดึงเอาความต้องการแล้วก็พรสวรรค์ส่วนตัวเนี่ยออกมาใช้ เช่น ส่งเสริมจนชนะเลิศแข่งระนาดแข่งเป่าขลุ่ย เล่นโขนลาว แล้วก็เป็นเซียนพระส่องพระนะครับตั้งแผงให้ รับเช่าพระจำหน่ายพระอะไรของเขานะครับหลายรูปแบบที่ สามารถเป็นรายได้ได้ตลอดก็คือเป็นการเป็นผู้จัดงาน นะครับงานเลี้ยงงานแต่งงานบวช งานศพนะเขามีครบทีมเด็กๆนะครับมีทั้งทีมตากล้องเด็กถ่ายรูปนะเด็กอัดวิดีโอ เด็กจัดตกแต่งสถานที่เด็กเตรียมเหมือน organizer นะครับที่รับจัดงานอีเวนต์ต่างๆที่โรงเรียนนี้เขาก็สอนปลูกมะนาวสอนปลูกพืชผักเพราะฉะนั้นเนี่ย รู้ไปถึง สถานทูตลาว เขาก็เลยให้ลงผู้บริหาร สถาบันการศึกษาของลาวนะครับแวะมาดูเพื่อจะเอาไปปรับใช้ที่ประเทศลาว ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีแต่ว่าผมบังเอิญติดประชุม ประจำเดือนนะครับหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ทำพิธี นู่นพิธีนี่นะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดก็เลยมอบให้ท่าน ประธานที่ปรึกษา ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคือท่านอดีตผู้ว่านฤมลปาลวัฒน์ไปทำหน้าที่ เจ้าเมืองกล่าวต้อนรับ ผู้บริหารสถาบันการศึกษาของลาวแทนที่โรงเรียนหนองแซงอะไรก็ดีเขาก็ให้เกียรติผมนะมาอัดเทปให้ผมโอภาปราศัยกับ ผู้บริหารการศึกษาลาวเขานิดหน่อยนะครับผมก็ได้พูดอัดเทปไปบอกไปนะครับบอกว่า ลาวกับคนสระบุรีเนี่ยคือคนที่มีรากเหง้ามาจากที่เดียวกัน เนื่องจากพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีจำนวนมากนะครับ ได้อพยพมาจากเวียงจันทร์เพราะนั้นเนี่ยก็เชื้อสาย ของความเป็นลาว ของคนสระบุรีเนี่ยก็มีอยู่เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคนในภูมิภาคอุษาอาคเนย์นะฮะตามที่ไมเคิลไรท์เขาเรียกเนี่ยนะครับอุษาอาคเนย์ก็คือคนที่อยู่ในพื้นเพ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่มีรากเหง้าเผ่าพันธุ์มาจากที่เดียวกันนะครับคนอุษาอาคเนย์นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีใจแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวลาวที่มา เยี่ยม หนองแซงจังหวัดสระบุรีของเรา แล้วก็หวังว่าจะมีความสัมพันธ์ที่เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อให้ทั้งคนฝั่งเวียงจันทร์ฝั่งลาวและคนสระบุรีคนไทยทั้งหลายทั้งปวง ได้ไม่ลืมรากเหง้าว่าเราคือเชื้อชาติเดียวกันสายเลือดเดียวกัน มีอะไรต้องช่วยกัน ก็ผมก็พูดถึงเรื่องการไปทอดผ้าป่านะครับก็ ท่านที่อยากทอดผ้าป่าเงินล้านนะไป เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับที่เวียงจันทร์หรือที่ลาวเมืองอื่นๆเนี่ยนะครับพกเงินไปแสนนึงก็หลายหลายสิบล้านแล้วนะครับเพราะเงินลาวก็เล็กกว่าเราเยอะนะครับก็แล้วก็กล่าวต้อนรับกล่าวขอบคุณเขา มาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิไลนะครับมาพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.พละ จากโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็มาเข้าร่วมด้วยนะครับเข้าใจว่าจะมาร่วมฟังร่วมแสดงทัศนะอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ที่ ผม ไปร่วมเนี่ยนะครับที่โรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยผมร้องขอไปเองเพราะ เห็นรายงานของกกท.จังหวัดสระบุรีเรา ระบุว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลหรือโรงเรียน ปากเพียวเก่าเนี่ยนะครับปากเพียววิทยาเก่าเนี่ย ชนะเลิศได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันเยาวชนฮอกกี้แห่งประเทศไทยเนี่ยมา10 ปีซ้อนแล้วนะครับ โอ้ย เป็นไปได้ไงได้รางวัลชนะเลิศในกีฬาที่ เราไม่ค่อยรู้จักกันอะฮอกกี้เนี่ยเด็กบ้านเราเนี่ยเล่นเก่งได้ยังไง ก็ขอ ไปฟัง ให้เขาถ่ายทอดว่าองค์ความรู้ในการพัฒนากีฬาเนี่ยมันเป็นมายังไง ก็ได้ความรู้ดีครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมเองก็ประวนาตัวกับทีมฮอกกี้นะครับว่า สิ่งที่ท่านถ่ายทอดมานั้นผู้บริหารโรงเรียนได้ฟังผมผู้ว่าได้ฟัง มีอีกหลายต่อหลายท่านได้ฟังเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการกีฬาของจังหวัดสระบุรีต่อไปในอนาคต ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ครับ ในส่วนของวันที่ 25 เมษายนเป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่งครับ เนื่องจากเป็นวันเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นปีที่ 409 ครับที่พระองค์ท่านสวรรคตไปแล้ว ก็งานก็จัดที่กรมศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ ก็ มีบรรยากาศที่เคร่งขรึมน่าเลื่อมใสนะครับแล้วก็ มี ความปลาบปลื้มที่เราได้มีโอกาสไปแสดงกตัญญูกตเวทีต่อบูรพมหากษัตริย์กิริยาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยเรามา แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ อีกด้วย มีการประชุม คณะกรรมการกบจ. เพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหาประชาชนร่วมที่ เรื่องการรับผิดชอบนะครับก็ มีผู้ตรวจสำนักนายกนะท่านมาเป็นประธาน แล้วก็เราก็ให้ข้อมูลตามที่ท่านขอไป ท่านจะรู้สึกพอใจอะครับนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ไปต้อนรับเด็กเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 21 ก็ไปรับมาจากตากะมะนะครับ ตากะมะก็ ดูแลเด็กพวกนี้ดีฮะ เด็ก5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาอยู่ที่เราเนี่ย20 คนใน 10 ครอบครัว 3 อำเภอ อันประกอบไปด้วยอำเภอวิหารแดง หนองแค มวกเหล็ก นะครับแล้วก็แก่งคอยด้วยครับรู้สึกจะ3 อำเภอ 4 อำเภอเนี่ยนะครับก็แบ่งไปอยู่บ้านละ2 หลัง ผมเองก็เห็นความสำคัญของโครงการนะครับเพราะว่าโครงการนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีเกิดขึ้น ใน5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นำเด็กในพื้นที่จริงๆแท้ๆ เดินทางมากินอยู่กับป้ากะมะหรือพ่อกับแม่ ที่ตำบลหมู่บ้านแล้วก็ดู แนวทางในการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง ของแต่ละหมู่บ้าน เพื่อพิจารณาไปปรับใช้ นะครับก็ผมเองพอให้ความสำคัญปุ๊บ เราก็คุยกับทีมงานมีปลัดจังหวัดมีวัฒนธรรมจังหวัด คุยกันว่าวางโปรแกรมนี้ ก็คือจัดโปรแกรมพาเด็กไปทัศนศึกษาด้วยอยู่2 วัน เรื่องของการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับวันที่ 8 พฤษภาเราก็จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของที่ จะจัดเขาเรียกว่าธุดงค์ธรรมชัย การอัญเชิญมาเนี่ยเขาบอกว่าแค่ผ่านเมืองก็เป็นสิริมงคลแล้ว แต่ว่าเราจัดพิธีต้อนรับ พระสารีริกธาตุนี้ ด้วยการเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับมาตั้งแถวตั้งขบวนรอรับ เราจะประดิษฐานไว้ที่ศาลากลางจังหวัดตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับเพื่อให้มากราบไหว้บูชาแล้วก็พอ 3 โมงเย็นก็อัญเชิญออก เคลื่อนขบวนจากหน้าศาลากลางจังหวัดผ่าน ที่หน้าเทศบาลเมืองผ่านโรงพักเดินข้ามสะพานลอยผ่านกศน.เดินไปเลี้ยวขวาที่ตลาดกุสุมาน นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยว ขวา มาเลี้ยวซ้ายออกถนนสุดบรรทัดไปสุดที่ประปา ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันที่8 พฤษภามา แสดงความจงรักภักดีและก็มาถวายความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและต่อจังหวัดสระบุรีด้วยกัน นะครับก็จะเป็นภาพที่สวยงามถ้ามีพี่น้องจังหวัดสระบุรีมาร่วมต้อนรับในตามที่ริมถนนนะครับที่จะมีขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปก็กราบเรียนเชิญครับมาร่วมกัน ครับหน้าบ้านหน้ามอง รอบรั้ว มีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ถนนสวย บ้านเรือนสะอาดยังเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับในการที่เราจะช่วยกัน ทำสระบุรีให้เป็นเมืองน่าอยู่ทำให้ผู้คนมีความสุขแล้วก็ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เราฟังนิติภูมิพูดไปแล้ว ท่านกำลังฟังผู้ว่าพูดอีก ในเดือนหน้านะครับผมเองก็จะ จัดให้มีคนที่มีความรู้ความสามารถ มาพูดมาคุยให้กับคนสระบุรีฟังโดยไม่คิดมูลค่าเหมือนเดิมครับขอบคุณเคเบิล สถานีเคเบิลทุกแห่งนะครับที่ช่วยถ่ายทอดทั้งวันของนิติภูมิแล้วก็วันของผู้ว่า ขอบคุณทุกสถานีวิทยุชุมชน ช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ของผมอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าได้จนอย่าได้เจ็บกันนะครับ พบกับผมสุทธิพงษ์จินเจริญผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีได้ใหม่ ในครั้งต่อไป ทางสถานีแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ ขอรอความขอบคุณจากผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ